วันนี้จะพามารู้จักกับกระเบื้องที่เอามาใช้ทำท็อปโต๊ะนะครับ สวยขนาดไหนครับ ดูเหมือนหินจริงเลย แล้วข้อดีของการที่เราจะใช้กระเบื้องมาเป็นท็อปแบบนี้ก็คือมันทนร้อนไม่มีการแตกร้าวดูแลรักษาง่ายทำความสะอาดง่ายมากๆครับชื่อรุ่นว่า Craft Stone นะครับก็คือจะมีให้เลือกกันทั้งหมด 15 แบบเลยครับก็คือตามนี้ได้เลย เวลาขายครับมันก็จะเป็นแผ่นๆมาแบบนี้ แล้วก็คุณลูกค้าก็จะเอาแบบเคาน์เตอร์หรือแบบโต๊ะที่อยากได้ครับส่งแบบให้เรา เราก็จะทำบริการตัดให้แล้วก็ติดตั้งให้ฮิตสุดปีนี้ก็ต้องเป็น Travertine ตัวนี้ครับผม รองลงมาก็จะเป็นลายหินอ่อนสีขาวสุดคลาสสิกของเราแล้วก็นอกจากที่เราจะตัดเป็นแบบตรงๆแล้วนะครับเราสามารถตัดโค้งให้ได้ด้วยครับเราใช้วิธีการ water jet ให้ลูกค้าครับ ส่งแบบมาได้เลยครับ free form มีให้เลือกเยอะมากๆชวนสามารถเข้ามาดูกันได้ที่ Cosmo Life ดอนเมืองเลยครับผม หรือจะติดต่อมาที่ A Decor ก็ได้ครับเราเป็นผู้แทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการได้ราคาดีกว่าเดินเข้าไปหน้าร้านแน่นอน